นายกล้วยหอม 13 กุมภาพันธ์ 2569 พูลพิพัฒน์ ตันทนสิน คัมแบ็ค QTC พูลพิพัฒน์ ตันทนสิน คัมแบ็ค QTC อีกรอบ ในฐานะ MD แทนคนเก่า ที่มีปัญหาสุขภาพ มาครั้ง พร้อมข่าวดี ปันผล 20 สตางค์ต่อหุ้น XD 10 เมษายน จ่ายเงิน 30 เมษายน 69 AIS 3BB FIBRE 3 บุกเน็ตบ้านทั่วประเทศ AIS 3BB FIBRE 3 เปิดตัว สถานีติดเน็ตบ้าน จับมือ ITCT JMOT และ TG Phone ขยายจุดบริการเน็ตบ้านทั่วประเทศ เพิ่มดีกรีความสะดวกรวดเร็วบริการจากมืออาชีพกว่า 600 สาขา AOT กำไรลด 12.94% AOT แจ้ง Q1 สิ้นสุด 31 ธันวาคม 68 กำไรสุทธิ 4,652.62 ล้านบาทลดลง 12.94% แม้รายได้เกี่ยวกับกิจการการบินเพิ่มขึ้นเที่ยวบินรวม 28,281 เที่ยวบินเพิ่มขึ้น 1.82% และจำนวนผู้โดยสารรวม 34.47 ล้านคน เพิ่มขึ้น 2.50% จากงวดปีก่อน โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com